หากพูดถึงนักมวยปล้ำที่หันมาเอาดีในวงการหนังนะครับก็คงต้องพูดถึง สาม คนนี้ครับ ก็จะมี The Rock จอห์น ซีน่า แล้วก็ เดฟ บอทิสตา บอทิสตาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของวงการนักมวยปล้ำเลยนะฮะซึ่งล่าสุดครับเขาก็ได้รับการเชิดชูเกียรติในหอเกียรติยศ ถึงแม้ว่าจะมีการเกษียณตัวเองไปแล้วก็ตาม เดฟ บอทิสตาครับหรือเป็นที่รู้จักในวงการมวยปล้ำว่าบาทิสตาเขาเป็นอดีตนักมวยปล้ำอาชีพของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่อยู่ในกลุ่ม Evolution ร่วมกับ Triple H โดยเขาคว้าแชมป์โลกมาถึง หก สมัยครับ ประกอบด้วยแชมป์โลก Heavyweight สี่ สมัย กับแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สอง สมัย ในเส้นทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั้นนะครับบาทิสตาเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็อุปสรรคมามากมายครับโดยเฉพาะศึกกับจอห์นซีนาที่ทำให้เขาเนี่ยพ่ายแพ้ถึง สาม นัดติดต่อกันในปี สองพันสิบ บาทิสตาจึงตัดสินใจอำลาวงการไปครับ ก่อนที่ปี สองพันสิบสี่ เขาจะกลับสู่สังเวียน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกครั้ง
And I quit.
จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขาขึ้นปล้ำกับเพื่อนรัก Triple H ในศึก WrestleMania ครับ ครั้งที่ สามสิบห้า แบบไม่มีกฎกติกา ผลคือบาทิสตาพ่ายแพ้ไป จากนั้นนะครับเขาก็ประกาศอำลาเส้นทางนักมวยปล้ำไปเอาดีกับบทบาทนักแสดงเต็มตัว
Deal with that.
ซึ่งหนึ่งในคู่ต่อสู้ของบาทิสตานะครับก็คือจอห์นซีนานั่นเองที่ต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะหลายนัดเลยทีเดียวและนอกจากจะมีการงัดมาบนเวทีร่วม สิบ ปีเนี่ยนะครับทั้งคู่ต่างก็ถูกจับตามองครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยหันมาเอาดีด้านการแสดงเหมือนกันด้วยเดฟ บอทิสตาเนี่ยนะครับถูกนำไปเปรียบเทียบกับจอห์นซีนาแล้วก็รวมถึงรุ่นใหญ่อย่างเดอะร็อกอยู่เสมอครับในฐานะนักมวยปล้ำที่หันมาเอาดีด้านการแสดงเหมือนกันแต่นั่นยิ่งทำให้บอทิสตารู้สึกกดดันทุกครั้งจนกระทั่งเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่าเอาเขาไปเทียบกับซีนากับเดอะร็อกอีกเพราะสองคนนั้นคือนักมวยปล้ำที่เป็นนักแสดงด้วยแต่เขาคือนักแสดงที่บังเอิญเป็นนักมวยปล้ำการให้สัมภาษณ์ของบอทิสตานี้นะครับทำให้สื่อและก็เหล่าแฟนมวยปล้ำจับประเด็นขัดแย้งระหว่างบอทิสตากับซีนาอีกครั้งโดยซีนาบอกว่าเขาเสียใจครับที่บอทิสตาคิดแบบนี้แต่เขาก็เข้าใจเพราะว่าบอทิสตาเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดคนหนึ่งอย่างไรก็ดีนะครับหลายคนก็ยังชงประเด็นขัดแย้งของทั้งคู่อยู่ดีโดยเฉพาะกับการรับบทในหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทั้งคู่โดยก่อนหน้านี้ครับบอทิสตารับบทเป็น Drax ผู้ทำลายล้างแห่ง Guardian of the Galaxy ในจักรวาล Marvel ขณะที่ซีน่าไปรับบท Peacemaker ใน The Suicide Squad หนังจักรวาล ดี ซี ครับซึ่งทั้งสองเรื่องกำกับโดยเจมส์กันเหมือนกันซึ่งบาทิสตานะครับพยายามพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยจะเอาดีด้านการแสดงให้ได้เลยครับจากการที่เขาพยายามรับบทที่แตกต่างจากนักมวยปล้ำอาชีพคนอื่นๆและต่อไปนี้นะครับคือหนังของบอทิสตาที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นกับการเป็นนักแสดงของเขาบทแจ้งเกิดบอทิสตาในวงการหนังนะครับก็คือการรับบทมนุษย์ทองเหลืองในหนัง The Man with the Iron Fist เมื่อปี สองพันสิบสอง ครับก่อนจะไปสู้กับเจมส์บอนด์ใน Spectre ตามด้วยการข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู้กับจงเทียนฉีคู่ต่อสู้ของยิปมันใน Master Z The Ip Man Legacy รวมถึงบทสายลับครับที่ต้องมาแท็กทีมกับเด็กอย่างไมสปายแต่สิ่งที่ยืนยันว่าเขาคนนี้นะครับเป็นคนเลือกรับงานท้าทายก็คือการพาตัวเองไปอยู่ในหนังของผู้กำกับแห่งยุคอย่างเดนิส วิลเนิฟทั้งการพลิกบทบาทใน Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า และล่าสุดคือ Dune ซึ่งเดฟ บอทิสตานะครับเป็นคนที่ต้องบอกว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอเลยนะฮะถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยบุกไปถึงสตูดิโอวอร์เนอร์เลยนะฮะแล้วก็เสนอตัวเองรับบทเบนในจักรวาล ดี ซี ครับทีนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยจะพาเขาไปสู่จุดสูงสุดอย่างออสการ์ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเขาได้หรือไม่ครับเอาละครับในวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ทเวนตี้ไนน์ ดอท คอม.